เอาละผมวันนี้อยู่ช่อง meenzagaming นะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่น jetpack joyride 2 นะครับผม เอาละไอ้ว่าทำเพจนะครับผมมีอยู่แค่หนึ่งสายฟ้าและก็ได้แค่เกมสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวลองสักเกมหนึ่งคร่าวๆก่อน ให้ได้ดู ก่อนอื่นเลยสาดกระสุนก่อน แล้วเราจะพยายามที่ว่าไม่ได้โชว์เทพให้ใครดู เพราะคลิปเพราะว่า ก็รู้อยู่ว่าโชว์ไก่นะ ไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง บึ้มบึ้ม เรียบร้อย เลเซอร์ หุ่นยนต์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  อะไรครับ ขอ ปืน blaster นะโอเค ปืน blaster ที่โค้งก็ได้ ยิงกับโค้ง เวลาหมดโอเค ตูม มาเลย เฮ้ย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  โอ้ยโอ้ยเฉียดนั่นไงโดนนั่นไงโดน เฮ้ย600 เมตรแล้วเหรอไม่ทันได้ดูแล้วเนี่ย HP สวยงามอลันแท้ เอื้อโดนหุ่นยนต์ตาย2 1เฮ้ย800 เมตรได้แบบงงๆเลเวลไม่อัพ เอาล่ะขอดูก่อนขอลดลงเฮ้ยปวดหู อัพหุ่นยนต์เราก่อน ตู้ปุ๊บ เอาละครับผมก็ต้องจบคลิปไปแล้วนะครับผม เอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม